Love me in the shadows.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน ARK Survival นะครับผม ก็ตอนนี้ <laughs> กลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็ไม่มีหาอะไรเลยนะอยู่ที่เวล 93 นะครับผม ตอนแรกก็เล่นไปพักหนึ่งแล้วนะ แต่ก็กลับมาเล่นใหม่นะครับผม ของเขิงอะไรไม่มีเลยสักอย่าง ประเด็นคือ จับไอ้ไทรเซราทอปมาก็ตายนะครับ จริงๆเอาทิ้งไปนะ มันเป็นเซิร์ฟออนไลน์นะครับผม ผมไม่ได้ไอเนี่ยไว้ด้วยแหละ ประเด็นผมพลาดด้วย ถ้าล็อกไว้มันไม่น่าจะตาย ผมจับดีโดไว้ด้วยตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตายหมดเลย เดี๋ยวจับใหม่ก็ได้ครับ แต่เมื่อวานตัวสีสวยมากเลยตัวสีแดง ตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้โห 2 ทุ่มละ ไม่เหลืออะไรไว้ป้องกันเลยครับ เนี่ยกองไฟที่ผมทำอยู่ตรงนี้ก็พังหมดเลย ไม่นะ ได้ลูกธนูอีกหนึ่ง ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย เดี๋ยวรอเช้าครับ ไปตอนกลางคืนน่ากลัว แบบมืดจัดเลย ผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เอ้าทำไมวางไม่ได้วะ อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนแพทเทิร์น ผมวางมุมสุดเลยแล้วกัน อันนี้บ้านชั่วคราวนะ เดี๋ยวไว้ต้องไปเปลี่ยนบ้านใหม่ เป็นเซิร์ฟ PVE นะครับ เล่นด้วยกันได้เด้อ เซิร์ฟไทยด้วย ผมบอกเลย ผมไม่กล้าออกไปไหนเลย คือมันมืดจัดเลย ตอนนี้สิ่งที่ผมทำอะไรได้นั่นแหละ เฮ้อ ไม่มีเลย วางไม้ จุดไฟ รอเท่านั้นครับ เมื่อก่อนเล่นไปด้วย แล้วก็อัดไปด้วยไม่ได้ครับ แหลก <laughs> จับพาราเซอร์ก็ได้มั้ง ผมว่า อ่านพาราเซอร์ก็มีอยู่ ใกล้เช้าแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับผม ใกล้เช้าแล้ว ใกล้เช้าแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไทรเซราทอปตัวนี้สีอะไรอะ สีชมพูเหรอ ผมอยากได้สีแดงอะเด็ เอ้ย อันนั้นพาราซอเทคปะ นู่นนู่นนู่น นู่นอะ อันนี้หัวเขียวอะ ไม่สวยด้วย มันเป็นมอดนะครับ อันนี้มีมอดด้วย ไดโนเสาร์เลยจะเป็นสีสวยๆหน่อย ไม่นะ ต้องฆ่าซะหน่อยละมั้ง อุ๊ย ตกใจหมด เดี๋ยว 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 เอาดิ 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 มา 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 ฆ่าให้หมดเลย ร้อยกว่านะ ร้อยกว่านะ มา มาให้หมด มาให้หมดทั้งตำบล เอา มาให้หมด มาให้หมดฮึบ จุกจุกจุกนี่นะ ไอตัวเนี้ยตายยาก ต้องใช้ไอ้นี่ปะขวานปะถึงจะหาไอ้นั่นได้ หาเหล็กอะ ผมลืมละ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ เวล100ใช่ไหม อุ้ยมันไม่ได้มาตัวเดียว มันไม่ได้มาตัวเดียวมันไม่ได้มาตัวเดียว นี่แน่ ข้าทำไมตีไม่โดนวะเนี่ย เฮ้ย มีอีกเหรอมีเพิ่มอีกเหรอมีเพิ่มอีกเหรอ มีพวกมาเพิ่ม ยังไม่จบอีกอ่ะ เดี๋ยวมันต้องใช้ pickaxe ว่ะ อ๋อ pickaxe จริงด้วยใช้ pickaxe เจาะ ได้เหล็กมาแล้วครับ โหเราก็ใช้ขวานตั้งนาน โอเคผมว่าไป craft ของเหล็กกันดีกว่า อย่างน้อยได้ของเหล็กมาใช้สักชิ้นก็ยังดีเอาใส่เข้าไปจุดไฟ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเวลามันเป็นอย่างนี้ให้ดูด้วยเว้ยเออเท่ดีว่ะ เราสามารถทำชุด อันนี้ได้คิติน ชุดคิตินน่าจะคราฟได้ในนี้ ไม่ใช่นี้เด้ ชุดอันไหนวะ อันนี้พวกปืน เนี่ย ไม้ไฟเบอร์หนังโอ้โหเพียบเลยไม่ต้องห่วง โคตรเยอะ โอเคได้ทุกอัน ไม่ใช่สีแดงมันไม่ใช่ผมครับ โคตรเท่ นี่ ส่วนข้างในเป็นสีขาว เออ สีขาวใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่โคตรเท่อะ ดู เกาะสีแดง นี่ กางเกง กางเกงกางเกงกางเกง สีแดงไปเด้ ถ้ามันเป็นเส้นผ้าอย่างเงี้ยเอาสีแดง ขาวขาว โคตรจ๋าปะบอกเลย หมวก กะโหลกศีรษะสีแดง อันนี้มันเป็นผ้าข้างในปะ ไม่เนี่ย อันนี้ต้องหัก สีหมดแหละ เดี๋ยวผมขอไปทำสีเพิ่ม รอรอรอ มาแล้ว ใส่เข้าไป เอาสีขาวออกมา ต่อไป ต่อไป เท้าสุดท้าย ไง โคตรแจ่ม เนาะ นั่นไง โคตรเท่ สีแดง ตอนนี้เราอยู่แมปข้างล่างเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปเปิดแมปเลย เดี๋ยวเรามีตัวโหดๆกว่านี้กัน เดี๋ยวเราไปเปิดแมปกัน เอาเหล็กเผาหมดแล้วนี่หว่า ได้33มา เรามาทำอาวุธกันดีกว่า อาวุธเหล็กป้องกันตัว นี่ไง ขาดไม้ โห เพียบเลยครับ ได้ทุกอันนะบอกเลย รวมทั้งหน้าไม้ด้วย ยุคนี้ต้องเป็นของเหล็กแล้วว่ะ ขวาน เอามาแทนที่เลย อันนี้แทนธนูเลย โอเค อันนี้แทนนี้ โอเค เราต้องเอาสีแดง ปลายดาบเป็นสีแดงเลย ที่จับสีขาว ขอทำหน้าไม้แป๊บ หน้าไม้สีแดง ผมจะเอานี่เป็นสีแดง และที่จับสีขาว เอาว่ะ โคตรเท่บอกเลย โอ้โห ขวานแดง เฉาะเลือดกระฉูดครับ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องทำสีใหม่เนี่ยสีจะหมดแล้ว ใช้เยอะเกิน เอาว่ะ ความสีแดงนี้ว่ะ โคตรเท่ งาบูตัวนี้สีสวยอะสีม่วง เอ้ยไม่ใช่สีม่วงแต่สีส้ม เหมือนในการ์ตูนเลย จะได้มันเป็นตัวเมีย เป็นตัวผู้หญิง ถ้าเป็นตัวผู้ผมจับไปเนี่ย เสียดายมากสีสวยอะดูดิ สีโคตรสวยเลย เหมือนในอนิเมะเป๊ะเลย น่าเสียดายจัง อันนี้คือเตรียมวิ่งฉีกวิ่งหนีเลย สีสวยๆมักเป็นตัวเมียเว้ย นี่ไง พาราซอเทค อุ๊ยนั่นมันแรปเตอร์ สีอะไรอะ กัดอะไรอยู่วะ วิ่งออกแดดหน่อยดิ สีดำเหรอ ไม่ค่อยเท่เลยเว้ย หางสีส้ม ผมว่าเดี๋ยวผมโดนแน่เลยวะ เอาไฟกับ ไทรเซราทอปแล้วครับ จังหวะนี้ แน่นอนสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ทำให้มันสลบ reload เอา มันวิ่งไปไหนหรอวะ มันวิ่งหายไปเลยอะ โอเค อย่ามา jump scare กูนะ ผมไม่ชอบการ jump scare นะครับ กลัวหัวใจจะวาย โอ้โอ นั่นมันสไปโน โอ้ยตัวนั้นไม่อยากเล่นด้วยเลย มันทำข้าสลบได้อะ ไม่ชอบเลยว่ะตัวนั้น ไปดีกว่า แม้แต่วันนี้เราก็ยังจับอะไรไม่ได้นะครับ แรปเตอร์ที่วิ่งอยู่ก็วิ่งหายไปไหนเราก็ไม่รู้ เสียดายจัง มันวิ่งเข้าป่าไปอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ ถ้าพาราซอตัวนี้ยังอยู่ดีก็ แรปเตอร์ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก โอ้โหไม่นะผมตายเลยเนี่ย เอา กดผิด โอ้โหเริ่มใหม่หมดเลย ไม่นะ ผมกดผิดเฉยๆ โอ้โหผมตาย แล้วผมโดนอะไรกัดตายวะ เมื่อกี้ผมไฟกระชากครับดับหมดเลยโอ้ไม่นะต้องไปเอาของผมไฟกระชาก ของมีเวลาจำกัดนะครับ ต้องรีบไปเอา นี่หน้าตาข้างๆนี่เอง มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่ผมว่า ไม่งั้นผมไม่ตายหรอก อันนี้ตัวอะไร พาราซอ ผมมืดอะมองไม่เห็นอะ อุ้ย raptor แล้วเป็นอัลฟาด้วยครับ ไม่นะ อุ๊ย อ๋อผมกด shift ตกใจ ตัวเอง เอาไงหรือว่าผมต้องล่อมันไปไกลๆวะ อัลฟามาเกิดใกล้ใกล้ผมด้วยอะ ผมว่าผมต้องตายว่ะท่านผู้ชม ผมต้องล่อมัน ผมต้องล่อมัน มานี่ โอ้โหตีแรงด้วย แสงมีสองแสงต้องเป็นแสงแรกครับไม่ใช่แสงสองเมื่อกี้ ผมกลัวว่ามันยังอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ห่างกันมากอ่ะ เอาได้ปะวะ ผมว่าไม่น่าได้วะ ผมต้องรอมันไปไกลกว่านี้ ผมขอรอเข้าป่าก่อนแล้วกันมันตีแรงมากเลย มานี่ อ๋อ เออ ไม่นะ สปอนใกล้ๆนี่แหละ จังหวะนี้ เอาวะ อัลฟา raptor เกิดใกล้เฉยเลย โอเคมันน่าจะไปไกลแล้ว โอ้โหชุดผมพังหมดเลยวะ ไปแล้วนะไม่อยู่แล้วไปกล่องนะ ไปกล่องนะ ชุบพังหมดเลยไอ้บ้า หาเหล็กก่อน หาเหล็กไปก่อน ต้องมีทีเล็กสักเวล100นะถึงจะสู้มันได้ ไอ้บ้าเอ้ย ชุดพังหมดเลย ชุดพังหมดเลย แสงยังไม่หายปะ มันยังแทะอยู่เหรอ โอ้มันยังแทะอยู่เลย โอ้โห เกินไปจริงๆครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เรากับนายทำไมต้องสู้กันด้วย ฮะ เราไม่ได้เป็นพี่น้องกันนี่ พาราซอตัวเดิมผมตกใจข้อความนี้ตลอดเลย ตายซะ เฮ้ยแสงหายไปแล้วว่ะ มันไปไหนโอ้โห โอ้ผมไปก่อนละ ไม่อยู่แล้ว อยู่แถวนี้ซะด้วย ไม่นะ โอเคฮะเดี๋ยว part เดี๋ยวผมขอปิดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ <laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม